สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซีทุกๆ ท่านที่น่ารักนะจ๊ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ผู้โชคดีก็มี ผู้บ่โชคดีอาจจะมีเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า เป็นจั่งใดจ้า ทำไม คลิปของวันที่ 27 ยายจิ โอ้โห พลาดอย่างมหันต์เลยพี่น้อง พลาดแล้ว ไม่เข้าเลยเด้อจ้ะ โอ้ย มันเป็นอะไร ยายจิก็มาอ้อยอ้อยอยู่นี่แหละ มันเป็นอะไร <laughs> โอ้ยนอ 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 พี่น้องเอ้ย บ่เข้าบ่ใกล้เลยเนาะจ้า ยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ เด่น 9 กับ 0 ไม่มาเลยเนาะพี่น้อง มาแต่หลักอาจารย์ที่จับคู่ให้ไม่มาเลยเด้อจ้ะ งวดนี้ขอโทษขออภัยนะจ้า สูตรไม่เข้าเลยจ้า เร็ว เดี๋ยวดูคลิปใหม่เด้อจ้า เด้อจ้า เอฟซีจ๋า ก่อนจะเบิ่งคลิปใหม่ของยายจิเนาะจ้ะ ช่องสไตล์ยายจิเนาะจ้ะ สูตรเลขเด่นติดบน 110 หน่วยของงวดวันที่ 29 เด้อจ้ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงให้แล้วนะจ๊ะ ก่อนดูยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะ อาจารย์สอนยายจิมาก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า เอฟซีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะลงทุนอะไรเนาะ มันก็มีผิด มีเข้า มีหลุดจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นหวยล็อกแล้ว ล็อกจั่งใด จะทำสูตรจั่งใดมันก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง งวดนี้ โอ้โห หนักมหันต์เลย ไม่เข้าเลย ล็อกคักล็อกแน่พี่น้องเอ้ย ยายจิว่า มี 4 กับ 2 เบิดเท่านั้นพี่น้อง มี 1 ติดตัวเดียว โอ้ยเนาะ จ้า แต่แคปหน้าจอได้จ้า ยายจิจะลงให้แล้วนะคะ ลาวพัฒนา 29 ตค 68 นะจ๊ะ ยายจิเลขเด่น สูตรเลขเด่นติดบนล่างนะจ๊ะ ติดบน โอ้ ไม่มีล่างเด้อพี่น้อง เว้าไปแล้วยายจิก็ดี เว้าไปเรื่อยๆ เจ้าเป็นอะไรยายจิ ในวัดมีงานยายจิก็บ่ลงเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิก็หยุดอีกแล้วพี่น้อง หยุดลงคลิปให้พี่น้องก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็จะมี 110 หน่วย ยายจิเด่น ตัวเด่นได้เด้อจ้ะ 3 5 8 เด้อจ้ะ จับคู่ โอ้ จับคู่ โอ้โห โอ้ โอ้ อาจารย์เอ๋ย อาจารย์เอ๋ย จับคู่เด้อจ้า 33 35 38 13 15 18 1 จะมาอีกไหมพี่น้อง 93 95 98 98 เด้อจ้า 98 แล้วก็จะมีเด้อจ้าพี่น้อง 391 เนาะ 91 91 อ้าว 98 95 93 เพิ่นเขียนผิดเด้ ยายจิก็เลยเรียงใหม่พี่น้อง <laughs> 03 05 08 63 65 68 แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ยายจิเอาแค่นี้เด้อจ้า จะถูกหรือผิดก็แล้วแต่ บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ยายจิก็ดีจักสิให้ยายจิจั่งใดพี่น้อง ไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ โอ้ย อย่าไปล็อกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปล็อกเด้อ ลาวนะ ลองปล่อยเบิ่งดูพี่น้อง งวดเมื่อกี้นี่เฮ็ดได้ก็ล็อกนี่แล้วพี่น้อง ถ้าบ่ล็อกน่ะเข้าเด้อจ้ะพี่น้อง งวดนี้ ยายจิว่าปังแน่ๆ แล้วจ้ะปีนี้ จะเบิดแล้วหมึกก็ดีพี่น้อง หมึกสีแดงจะหมดแล้วนะคะ 110 หน่วยยายจินะจ๊ะ ยายจิเด่นเด้อจ้ะ ของวันที่ 29 เด้อจ้ะ ยายจิเด่นได้ 3 5 8 ยายจิเด่น 5 กับ 8 เด้อจ้ะ ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ 3 นั่นรองเด้อจ้ะ 3 รอง ก็จะมีเป็น 35 38 15 18 95 98 อ่ะ นอกนั้นเป็นตัวรองเด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิก็จะให้แต่แค่นี้แหละจ้ะ เพราะว่าบ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง หลายก็ซ่างมันเด้อ และก็อยู่นำพี่น้องเอฟซีเด้อจ้ะ ว่าพี่น้องเอฟซีนี่ จะมักตัวใด เพราะว่าถ้ามันมา 100 เนาะจ้ะ ก็จะเป็นล่างสี่ตัวเด้อจ้ะ จะเข้าเป็นล่างสี่ตัว ถ้าหลักอาจารย์เข้าเนาะ ถ้ายายจิเป็นหลักร้อยเนาะจ้ะ ถ้ามานะ ก็จะเป็นผลพลอยได้ล่างสี่ตัวเด้อจ้ะ เอฟซีจ๋า แล้วทีนี้จะให้ดูของ อ.สมพิศ แคปหน้าจอเด้อจ้า แคป แคปเด้อจ้า อิหยังเขาเจ้าเอิ้น บางคนน่ะแคป แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แคป แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ จักสิให้เอิ้นว่าจั่งใด ยายจิน่ะแฮงบ่เก่งภาษาไทยปานใดพี่น้อง ยายจิน่ะยอมรับเลยว่าบ่เก่งปานใดพี่น้องเอ้ย จักอ่านว่าจั่งใดแหน่เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าใจเอาเองเด้อจ้ะ ยายจิก็จะว่าแคปหน้าจอจั่งซี้แหละ บางคนก็แคปหน้าจอว่าซั่น จักสิว่าเป็นคำใดพี่น้อง ก็สิเป็นแคปแหละว่าเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอสิบ่พี่น้อง แคป แคป อ่ะ แล้วแต่จะเว้ายายจิ <laughs> จ้า ยายจิจะให้ดูของอาจารย์สมพิศเด้อจ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า อ้าว สิว่าแคป แคปหน้าจอ สระแอ คอควาย บอใบไม้ หรือปอปลา แล้วแต่เด้อพี่น้อง จะซีเรียสอิหยังหลาย <laughs> ให้เข้าใจกันอ่านกันแล้วกันพี่น้อง ภาษาไทยกับภาษาลาวมันบ่คือกันเนาะจ้า <laughs> อาจารย์เด้อจ้า อาจารย์ให้มา 0 กับ 2 0 กับ 9 เนาะ หลักเด่นเพิ่นเด้อจ้ะ บ่มาเด้อพี่น้อง ก็มา 2 ตัวรองเด้อจ้ะพี่น้อง มา 2 ก็มา 24 เนาะจ้ะ หลัก 10 เพิ่นเด้อจ้ะ ก็มา 24 เด้อจ้ะ ถือว่าเข้าเด้อจ้ะ เพราะมาในสี่ตัวน่ะ มาตัวรองเพิ่นเนาะจ้ะ ก็ถือว่าเข้านะ ที่นี่เตรียมเบิ่งเด้อจ้า เตรียมนะจ๊ะ ว่าอาจารย์ได้ตัวนี้เด้อจ้ะ วันที่ 29 เนาะจ้ะ 29 อาจารย์ได้เด้อจ้ะ ได้ 9 1 8 0 รอผลเด้อจ้าว่าจะมาตัวใดเด้อจ้าเด้อ แต่อาจารย์ก็เน้นให้อยู่เด้อจ้า มาอีกแล้ว 9 กับ 0 แต่ก่อนเพิ่นมา 0 กับ 9 เด้อจ้า 1 กับ 8 รองเด้อจ้าพี่น้อง 1 กับ 8 น่ะเป็นหลักรองเด้อจ้า หลักเด่นก็คือ 9 กับ 0 มันจะได้ออกมาจั่งซี้เด้อจ้า สูตรมันน่ะพี่น้อง จ้า ว่าจะมาไหม คอยดูเนาะ ถ้าเขาไม่ล็อกเด้อพี่น้อง ยายจิว่ามันจะเข้าอยู่ดอกจ้า จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายจิแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า โชคดี โชคดีจ้า สวัสดีจ้า